วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนพี่ต๋องครับ ปลูกมาได้สามปีเศษแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ พี่ต๋อง
ครับผม
อ่าอยู่นี่ <laughs> สวนทุเรียนพี่ต๋องครับ นี่นี่พี่ต๋องไม่ได้เจอกันนานเลย
เกือบเกือบห้าเดือน
ฮะ
ตั้งแต่ปีใหม่
อ๋อไม่ได้เจอห้าเดือนอืมนี่เป็นทุเรียนของพี่ต๋องนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ต๋อง
สามปีแปดเดือนครับ
สามปีแปดเดือนโอ้อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
ตัวนี้มูมูลสังคิง
มูซังคิง
ครับ
อ๋อ
มูซังคิงแถวนี้ทั้งแถวเลย
โอ้ แถวนี้ทั้งแถวเป็นมูซังคิงครับ
ครับ
โอ้ โตเร็วนะพี่
อืม
ปลูกหลังผมสองเดือนเนี่ยเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อพี่ต๋องก็ปลูกหลังผมเดือนเศษๆนะครับ ตอนนี้ก็มูซังคิงโตแล้วครับ มีพันธุ์อะไรบ้างล่ะพี่ที่ปลูกเนี่ย
ก็ มีหมอนทองครับ
หมอนทอง
หมอนทองอยู่แถวนี้
ไหนหมอนทอง
นี่ครับหมอนทอง
อ๋อนี่หมอนทอง
นี่หมอนทอง อันนี้หมอนทอง
อ๋อ โอ้ก็ สูงใช้ได้ทีเดียวโอ้สามปี
สามปีครับ
สามปีเท่าไหร่นะ
สามปีแปดเดือน
สามปีแปดเดือน นอกจากมูซังคิงหมอนทองแล้วพี่ปลูกอะไรอีกอ่ะ
ปลูกหนามดำหนึ่งต้น
อันนี้ต้นอะไรพันธุ์อะไร
ตัวนี้ตัวนี้หมอนทองครับหนามดำผมจะปลูกอยู่ฝั่งนู้น
หนามดำ อ๋อหนามดำอยู่ทางโซนโน้นของสวนอืม
ครับ
แล้วพันธุ์อะไรอีกอ่ะ
แล้วก็พวงมณี
โอ้ยบทนัดเว่าเลย <laughs> ว่าว่าภาษาอีสานเป็นยังไง
พวงมณีพวงมณี
<laughs> พวงมณีบ่
ครับ
อ๋อปลูกพวงมณีน้ำ
ครับ
จักต้นปลูกพวงมณี
พวงมณีห้าต้น
พวงมณีห้าต้น อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
ตัวนี้หมอนทองครับนี่
อ๋อนี่หมอนทองโอ้สวยต้นนี้เนี่ยอืม
ปีนี้จะให้ลูกไหมนี่
นะสามปีแปดเดือนปกติมันน่าจะออกดอกนะพี่ เนาะ
นี่มันดอกหรือว่า มันใบมันนี่
ไหน
นี่
อ๋ออันนี้ก็ใบอ่อน
ใบอ่อนใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นี่ดอกไหมนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆเป็นตุ่มเป็นตุ่มอ่ะถ้าเป็นตุ่มเป็นตุ่ม
มีโอกาสอยู่นะ
เอ อ เอเดี๋ยวเดี๋ยว หรือมันกำลัง เออ แต่ยังไม่เห็นนะพี่ต้นนี้
อืมอืม
แล้วต้นอื่นแล้วพี่มีหรือเปล่า
มีมีอยู่ต้นหนึ่ง
ฮะ
มีอยู่ต้นหนึ่ง
ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้ว
โอ้โห โอ้พาไปดูหน่อยพี่
ได้ได้
นี่ครับทุเรียนพี่ต๋องประมาณนี้เลยครับปลูกมาหลังผมได้ เดือนเศษๆนะครับ
ในในร่องทุเรียนผมปลูกตะไคร้
อ๋อเออเออ นี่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 
ตะไคร้
ร่องทุเรียนนี่พี่ต๋องก็ปลูกตะไคร้ครับ เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
อ๋อตัวนี้เอาไปสับตากแห้งขาย
สับตากแห้งขาย
อืมเอาหัวมัน
เห็ดหลายอาชีพ
ครับ ใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด
อ๋อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอ๋อสวนทุเรียนพี่ต๋องครับนี่ครับ กี่ต้นอ่ะพี่ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้น
ร้อยยี่สิบกี่ไร่อ่ะ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ร้อยยี่สิบ ห้าสาม เฮ้ยไร่หนึ่งพี่ปลูกเท่าไหร่
ปลูกยี่สิบต้น
อ๋อไร่ละยี่สิบต้น
ยี่สิบยี่สิบสามต้น
มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หรอกดูดิระยะนี่พี่ปลูกเท่าไหร่ระยะมันเนี่ยนี่นี่นี่ต้นนี้ กับต้นนี้ระยะกี่เมตรเนี่ย
ห้าเมตร
เออก็ห้าเมตรเองแล้วนู่นไปแถวนู้นน่ะห่างจากแถวนี้เท่าไหร่อ่ะ
หกเมตร
เออห้าคูณหกโอ้ย ไร่หนึ่งก็ปาไป สามสิบสี่สิบต้นแล้วถ้าห้าคูณหกเมตรอ่ะ
อืม
เออเอาไปคำนวณใหม่นะพี่ <laughs> แม่แต่ตะไคร้นี่สวยทีเดียวครับ พาผมไปดูต้นที่มันออกดอกหน่อยพี่
เดี๋ยวพาไป
<laughs> ไม่ได้เจอพี่ต๋องนาน มาอีกครั้งหนึ่งทุเรียนออกดอกแล้ว
มีโกโก้ด้วยนะ
<laughs> ไหน
นู่น
โอ้
ออกแล้ว
มันไม่ได้เรื่องหรอกโกโก้อะ
ออกลูกแล้วเนี่ย
อ๋อต้นนี้เลยพี่
นี่พวกกัน ต้นนี้ต้นนี้
<coughs> โอ้ต้นนี้ก็สูงทีเดียวครับนู่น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 
ดอกแน่นอนต้นนี้
ไหนไหนอ๋อแน่นอนดอกแน่นอน
อืม
อ้าว ทุเรียนพี่ต๋อง
<laughs>
ออกดอกเลยเว้ย <laughs> โอ้ยเอ้ยโหกิ่ง
ได้เรื่องแล้ว
กิ่งนี้กิ่งต่ำสุดเลยออกดอกเป็นแถวเลยโอ้ยแล้วมันไปออกอะไรอยู่โคนน่ะ
อ่า นั่นแหละ
ไอจุดที่เราจะให้มันออกดอกมันไม่ออก
อืม น่าจะดอกที่
ไอจุดที่เราไม่ต้องการให้มันออกมันมาออก
อืม
<laughs> อ๋อออกไรกิ่งนี่พี่
อืม ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่อืมใช่เลยใช่เลย อ๋อมันกำลังฟอร์มอยู่พี่
นี่นี่นี่
นี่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 
เออนี่
ฟอร์มตาดอกแบบนี้เนี่ยเออ
อ๋อ เสร็จแน่
อ้าวสามปีแปดเดือนใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้ ทุเรียนพี่ต๋องไล่หลังผมมาติดๆเลยครับ
อืม
<laughs> สวยสวยต้นนี้ <laughs> พี่ใช้ปุ๋ยอะไรช่วงนี้หรือไม่ได้ใช้
ช่วงนี้ใช้ปุ๋ยทางใบ
อะไรมาใช้ปุ๋ยทางใบมันกำลังจะออกดอก
ใช้ตัวนี้ใช้สูตรเสมอสิบห้าสิบห้า
อ๋อ <laughs> อ๋อพ่นทางใบ
พ่นทางใบ
อ๋อทางดินล่ะ
สิบห้าสูตรเสมอ
อ๋อสูตรเสมออ๋อ
ครับ มีพวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ซิงค์สังกะสี
อืมฉีดมันไปหมดเลยนะพี่เนาะ
ฉีดหมดแล้ว <laughs> กับกันยากันแมลง
อ๋อใช้ยาฆ่าแมลงพ่นฉีดพ่นด้วย
ใช่
กี่วันครั้งของพี่อ่ะ
สิบห้าวันครั้ง
เอาเอาสิบห้าวันครั้งเลยเหรอยาฆ่าแมลงเนี่ยโอ้โห
ครับ
โอ้แต่ใบสวยนะเออ อืม แหมต้นต้นนี้อยู่ตรงข้ามต้นผมเนี่ยตายไปแล้วต้นผมเนี่ย <laughs> โอ้ได้เจอพี่ต๋องครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อให้ถ่ายสวนให้ชมทุเรียนสามปีแปดเดือนนี่
ครับ ครับ ครับผม
<laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ